ไม่ไหวคนเดียวคงไม่ไหวนะคะต้องมีคนช่วยต้องมีคนช่วยเพื่อเพื่องานมากมากคนกับซอยกันทั้งขอบครั่วขอบคุณมากๆค่ะเจ้าชิมอันนี้หน่อยแปกอย่าไปเสืออย่าไปหลับเบอร์แปะมะหมดจะเข้าแต่ยามิึง ไม่ได้รู้จักกันเลยโทรเคยสื่อเขาเพาก็ทักมากทักมากกับเบอก็ไดพอกได้สนใจอย่างเพราะว่าบม่มีเวลามีเวลาตอบจเพื่อยแหละปังหาก็ยังตอบเบ่เหมือนบอคุณนะเอไอนะขอบคุณเอไอมากๆนะขอบคุณมากๆทำงานต้องต้องขอบขอบนั่น่ะเอาลงข้างล่างหรือว่าเอาขึ้นข้างบน ผูาเจ้าก็ได้ไหลน้อยเดียวลงฟอมอ่ะแหลกครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอโทรมาอีกแล้วไม่รับฉัทนทรมาโทมาอยู่หันมันบ่าทานเหมือนกันยบยาฝ่าวโทรมาหลายถือมันกัะยั่งพอกินอยู่ เออบางเถื่อกอะเมื่อเร็พห้องทุกๆคนผ่านไปผ่านมาแวะได้ผ่านไปผ่านมา,แว,า,นา,นมาแวะได้นะคะยินดีต้อนรับเปิดบ้านไว้รออยู่นะคะแดดแรงมากแดดแรงมากบางคนบางคนมาตอบใดมาสุกคนแมนอยู่บ้างสิตอบไดมาสุกคนอยู่บ้างเมื่อนึงเมื่อนึงเมื่แมนหน่อยๆเลยเออคนนั่งจำเออไม่เป็นอย่าง ไม่ได้ไปบ่ามืงอื่นบ่าอยู่ในงาน <c oughs> บ้าเกี่ยวกับงานไม่เป็นไรนะคะโยโซาับมึเป็นกินเื่อยหลายกินเดียหน่อยเดียวพี่ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้อยังนน้าเคือสตับเกตหมดเมื่อเฉียดไปก็เขามาหา สวัสดีค่ะใช่แฮปปี้ไม่รู้จักไปคุยกับมันทำไมวะนะฮะมาในหลดุดกดคอมเมนเต์ให้แล้วแต่แล้ว,แล,วแล้วกดเป็นยังเดีย่ดอกเราคอมเมนต์ให้ยเเป็นแล้วก็ซีแล้วุันข่อยหลุดหลีหันแล้วพี่นอ้องเศรษฐีเศรษฐีครับคนขายของครับเพราะเศษก็ไม่ได้ลูกค้าแม่ยนะเหนาเฟดเลยนะ ขายนันขายนี่สลรพผัดแต่ได้หนีเยอะอ้วนบุคหอยเห็นแล้วเยอะเยอะอ้วนบุคหอยเดี๋ยวเขาไปหน้าเฟสเป็นไหนเขากอกันแม่กินพี่สาวสั่งมาให้นะคะอ,อย่าอย่าเขาผ่านละ ยาไม่เกิงกลมได้ไลยเียนเอ็นข้อกลมเข้าอยู่หันละกลมนัมนมนมนม่นกลมนี้กลมนั่นกลมนี้มางคนจะเห็นบอสเสียต้องไปหาตรวจสอบก็จะคล้องเองว่าตัวใดมันผิดมันเข่าใครมันอันนี้เดีย๋ยวอวดจ้าพี่น้องสุอร์ุกคนอร์แหวดใจจ้าแะได้จ้า,จาย,ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะยินดีต้อนรับมากค่ะ ว่าคนบางคนมาตอบได้มาสุกคนแมนอยู่ว่าสิตอบได้มาสุกคนอยู่ว่าเมื่อนึงเมื่อนึงเมื่แม่นหน่อยๆเลยเออคนนั่งจาท้ายอีกเพราะเพราะมาต้นย่ามนแรงขึ้นมาอีกขึ้นสีเขียวมาอีกดีใจมากๆคอมทักการสุพโภสวัสดีจ้าน้องสาวสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะมาเปิด สวัสดีค่ะอันนี้ขึ้นมาหอดหัวเห็ดหัวบวดหัวเสเส้นก็ดีหละเส้นฐก็ดีหละพี่นนอะเส้นเอ็นก่อยดีกล่มกลมไหลแอนด์ดด้แปลงนี่เอ้ยมันโบแมนมันโบแมนผ่านไปผ่านมาแวดได้แล้วจ้าเพื่อนทุกคนผ่านไปผ่านมาแวดได้ยินดีก็ทำเพราะฉะนั้นต้องทําให้มันเต็มที่นะคะทําให้มันเต็มที่ เดี๋ยวมันก็จะไปได้สวยนะคะแต่เขาเทศนาเก๋เสียง,บบยงดังหนวกหูเขาเครื่องปั่มดังตึมตึมตึมหนวกหูก็ลงมาก็เลืลอ่อยไรงต่ำยายาเขาผ่าหลักยาไม่เก็บ กลมหลายเสรนเอนคออันนี้ขึ้นมาหอดหัวเห็ดหัววดหัวเส้นเ้นบวดีล่ะเส้นบวดีล่ะพี่น้องเสรนเอน่ค่อยดีกลมกลมหลายอันห่วงเนาะคะหญ้ามันฟามันผ้าห่วงผ้ารับกันเละรับอย่างเดียวตวบานกลมเขาอยู่หันละกลมนั่นกลมนี้กลมนั่นกลมนี้นักคนจะเห็นบอเสียเก่าเลยพี่น้อง ยี่อ้วน,น,นยังไงยังเมื่กินเขาก็ไปร่ได้กินหลวงหลายไปนไหาแต่ว่าอ้วนอึดออ้วนอ้วน,น,นมากอ้วนมาก,มากปเป็ดเผือนเข้ามาเต้นแบบหูจักเข้ามาเต้นนะสิ่ไฮเห้องหูห้องหูจักก็สิกุมม้มไหมห้องหูจักเอาเหลีห่ยมบานเผือกกระได้ก็เมื่อยยังมาท่นไหรลายรักษาสุขภาดจะคล้องก็เด้อพนองเด้อเยอะๆแล้วก็ไรสดด้วย ช่วยให้ช่องกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะกลับมาเหมือนเดิมแล้วะคะ่ะช่องเยื่อ้วนเขียวหมดแล้วจะกิดหัวหัวไปทั้งซ่างนะหัวไปทั้งส่าง,นะง,างม่นก็เล็มกมันก็เล็กไข่งานพวงนี่เมื่อก่อนไม่เคยเฮ็ดนี่งานเก่าเลยพี่นอ้อง ยังยืดอ้วนยังไงยังม่ากินเข่าก็บประเด็กกินหลวงหลายปนไหนแต่ว่าอ้วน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 ,นมากอ้วนมากผ่านไปผ่านมาแม่ได้ผ่านไปผ่านมาแม่ได้อื ตรงขอบคอดเนยะเอาลงข้างล่างหรือว่าเอาขึ้นข้างบนดีนะคะมันจะเป็นตะแสบอยู่ที่น้องชิ้นใหญ่ๆน่ากินน่ากินเจ้าสี่ลูกค้าอยู่หนเนีมันเถื่อโท่มาหลายเท่ากับลำคาเขาว่าโบเขาว่าโบกะโทษคุยกับมันโดนนุ่นกับสิหลงค้าล่มมันเด้มันบอกให้เฮ็ดยังไงกับเฮ็ดน เงินหายหมดด้วพี่น้องเด้อล้มันยังเด้อสูๆกันไปด้วพี่น้องผ่านไปผ่านมาแว่ได้ด้อจ้ะเด้อผ่านไปผ่านมาแว่ได้ว่ากิ๋งงูก็ต้องเป็นตอบอยู่ตลอดเวลานะพักกับพักไหนจะเข้าพักจะเข้าปิดน่ะแต่เออลงลิปไปหลาย อ,อแล้วก็สิลบควมผิดห้เองลงคลิปไปเยอะๆนะคะพีกก่้องกะตองเป็นตอบอยู่ตลอดเวลานะพักกับพักไหนจะข้าวพักจะข้าวจักเครือเลยบดิบึงจักเครือเลยไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดูเลยมาคุยจะกับโมูก,กับพวกนี่แหละมาตอบโจทเอ,อ้ยยากรอน,นอนนี่ยากรอน,นอนมันสิ่งห่วงครับกินจังหมื่ขึ้นหอดมืดเหม่อก,ก็ยังหายห่วง เด็กก็มากินเพราะว่ามันเป็นงานของมันคือการงานวิชาชีพมันก็ต่างเออเหตุเห็นมันสําเร็จนะพี่น้องไปยิไปเสือมันละ <S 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 นเยอะแล้วก็ไล์สดด้วยช่วยให้ช่องกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะกลับมาเหมือนเดิมแล้วคะ่ะช่องเย่อ้วเขียวหมดแล้วว่าก่อนได้ไปบางนาเปดหรยว่ามัน เขาขายอย่างเ่อเห็นคนขายของเมื่อยเห็นเห็นจะโมในเฟสนะกันนี่แหละเห็นจะโมเคสต์ผู้ใดที่มาขายอย่างฮะตัดสิมไปเลยเมื่อคนโทรมาเคยสื่อของสื่ออย่างนะคะโทรมาโอ้ยผมม่มีเวลาดอกว่ผมไม่มีเวลาคุยทางานไดผ่านมาแวะได้นะคะผ่านไปผ่านมาแวะบ้านเยอ้วนได้ยินดีต้อนรับหมดทุกคนนะคะยินดีต้อนรับมนะคะเมื่อแล้วเยอวนอันทรงงานทรงงานหลาย สรงงานหลายแล้วก็ม่ไหลสดนําดีใจมากๆากทมาอยู่หันมันบ่ท่านเหมือนกับยาฝ่าวโทร่มาหลาถือมันเนย